สวัสดีท่านผู้ชมที่อยากเที่ยวทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะ โดดเรียนออนไลน์ Channel เย้ ท่านผู้ชมวันนี้ผมนะครับ โดดเรียนออนไลน์มาเพื่อที่จะแนะนำสถานที่เที่ยวในจีนนะในจีนนะในจีน ที่ทุกคนนะครับอาจจะยังไม่รู้จักแค่อาจจะนะแค่อาจจะเฉยๆเอาล่ะ แล้วมันมีที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยวู้
สะพานระเบียงลมฝนเมืองฉงชิ่ง ฉงชิ่งฟ่งหยู่ฉางหลาง เป็นสะพานประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ของเมืองฉงชิ่ง ตั้งอยู่บริเวณเมืองโบราณจัวสุย ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชนกลุ่มน้อยชาวถูจา สะพานโบราณแห่งนี้มีความยาวทั้งหมด 751 เมตร โดยการก่อสร้างจะแบ่งออกเป็นสะพาน เจดีย์ และศาลา และยังได้รับฉายาว่าเป็นสะพานโบราณที่สวยสง่าเป็นอันดับที่ 1 แห่งเอเชียอีกด้วย สะพานแห่งนี้ทำด้วยไม้ทั้งหลัง มี2ชั้น ชั้นแรกใช้สำหรับเดินทางสัญจรไปมา ส่วนชั้นที่2สร้างเป็นหอคอยให้ชาวบ้านขึ้นไปชมวิว และยังมีเก้าอี้ไม้แดงยาวตลอดแนวเพื่อเป็นที่นั่งสำหรับการพักผ่อน สะพานลมฝนแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หยวน และเป็นเขตธุรกิจที่สำคัญในสมัยราชวงศ์ชิง หุบเขาเซียน ว่างเซียนกุแห่งมณฑลเจียงซี สถานที่ท่องเที่ยว A4 ในระดับมณฑล และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในมณฑลเจียงซี ตั้งอยู่บริเวณหมู่บ้านของชาวก้าน เมืองชางเหราเดิมทีที่แห่งนี้ไม่มีผู้ใดรู้จักเลย จนกระทั่งในปี 2011 ได้มีการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้น เช่น การสร้างที่พักเลียนแบบอารามเดิมของนักพรตที่มักจะสร้างที่พักอาศัยห้อยแขวนอยู่บนบริเวณหน้าผาและยังมีร้านอาหารของชาวบ้านที่นำเสนออาหารที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่น รวมทั้งหมดกว่า 21 จุด นอกจากนี้นักท่องเที่ยวมักจะมาที่นี่ในช่วงหน้าร้อน เพราะภายในหมู่บ้านล้อมรอบด้วยป่าไม้และลำธารขนาดใหญ่ จึงทำให้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี
เมืองโบราณไถออจวง เป็นเมืองโบราณที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน ตั้งอยู่ที่ใจกลางของคลองปักกิ่งหางโจว เป็นเมืองน้ำโบราณเจียงเป่ย ครอบคลุม พื้นที่ 2 ตารางกิโลเมตร เมืองแห่งนี้เป็นเมืองโบราณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มีโซนใช้สอย 11 โซน 8 จุดชมวิวสำคัญ และจุดชมวิวอื่นๆอีก 29 จุด มีชื่อเสียงว่าเป็นเมืองน้ำที่สวยที่สุดในประเทศจีน เป็นที่รู้จักกันในนามคลองโบราณที่มีชีวิต และหมู่บ้านมรดกที่เหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในคลองปักกิ่งหางโจว โดยใช้เรือในการเดินทางรอบเมือง ทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวหรือเย่หยาเฉียน อยู่ห่างจากเมืองตุนหวงไป 5 กิโลเมตร ในมณฑลกานซู ทางตะวันตกของประเทศจีน ต้องนั่งรถขับเคลื่อน 4 ล้อเข้าไปเท่านั้น พบกับทะเลสาบรูปร่างคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ถูกล้อมรอบไปด้วยเนินทราย ทางทิศใต้เป็นที่ตั้งของวิหารเจ้าแม่ศาลเจ้าพญามังกร รวมไปถึงหอน้ำพุหยก อีกทั้งบริเวณโดยรอบยังรายล้อมไปด้วยต้นไปหลาง อีกหนึ่งปรากฏการณ์หนึ่งของที่แห่งนี้คือ ทิศทางของกระแสลมที่ไม่เคยพัดลงด้านล่างเลย แต่กลับพัดขึ้นด้านบนอยู่เสมอ จึงทำให้ทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวไม่เคยถูกเม็ดทรายถมจนหายไป รวมถึงเรื่องน่าอัศจรรย์อีกอย่างก็คือ พื้นที่ราบระหว่างหุบเขานั้น เมื่อมีลมพัดผ่านเนินทรายจะมีปรากฏการณ์เสียง จึงได้ชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมิงซาหรือทรายร้องนั่นเอง